วันนี้วันพฤหัสนะ ตอนเช้า <coughs> ประมาณเก้าโมงกว่านะ จะสิบโมงแล้ว ก็เมื่อวันหยุดอะ วันแรงงานอะซื้อทองไป จี เอฟ สิบ เอ็ม เนี่ย ซื้อไปหนึ่งสัญญานะ เนี่ยทำให้มี จี เอฟ สิบ เพิ่มขึ้นมาเมื่อวันก่อน ถามว่ามันขึ้นไหมมันก็มันก็ไม่ลงนะ มันก็ซื้อมาแล้วก็ขึ้นมาหน่อยๆนะ มันซื้อซื้อซื้อราคาไหนก็ราคา ต่ำกว่านี้หน่อยนึงอะประมาณถ้าเกิดดู จี โอ เอ็ม เป็นหลักอะเนี่ยดู จี โอ เอ็ม อะตอนนี้มันอยู่ สองสามสี่หนึ่งใช่ไหมอาจจะซื้อประมาณที่แถวราคาสองสาม สองสามสามศูนย์อะไรเงี้ย เออซื้อราคาแถวนั้นอะขึ้นมาสิบสิบ สิบจุดก็ไม่ได้เยอะอะไรก็ได้กำไรสองร้อยนะ อ่ะลดลงลดลงมาแล้ว <laughs> เนี่ยแหละมันแป๊บเดียวเองเออ ที่ลดลงมาอย่างเงี้ยบางที ทองคำมันขึ้นแต่ไม่ได้กำไรนะเพราะว่ามันอาจจะต้องดูค่าเงินด้วยไงถ้าค่าเงินเราอ่อนหรือแข็งมันจะมีผลต่อราคาทองเหมือนกันนะ เออบางทีทองขึ้นค่าแข็งมันมันสับกันอะ ค่าเงินบาทเสียเราได้เราเราเสียประโยชน์อะไรเงี้ยมันสับกันนะ ก็จะบอกว่าไม่มีอะไรมากก็คือว่า ตอนนี้เราก็เราก็มีทองแล้ว จี โอ เอ็ม ยี่สิบสี่กับ จี โอ จี เอฟ สิบ เอ็ม ยี่สิบสี่อ่ะอย่างละอย่างละสัญญานะ ก็ไปขายได้อย่างเงี้ยไปขายได้ในราคาสูงเลยอ่ะ สองร้อยสองสองพันสี่กว่าก็ยังมีของก็ยังขายจนถึงจุดนั้นได้เลยนะ ไอ้สามสัญญาที่ที่เราเก็บมาเนี่ยตอนช่วงลงๆเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะลงต่อไหมนะ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ บอกให้ฟังเท่านี้พอ